พี่กระชาไปนู่นเลย
พี่เต๋าขับรถไวเนาะ รถติดมากเลยอ่ะ ไม่ใช่พี่น้ำก็สาด
ไม่ทำผมไม่ทำอะไรเลย
รออยู่แล้วไม่ต้องทำหรอก
น้ำ
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะให้ถ่าย ไปนู่นเลย
นี่ไงเดี๋ยวให้พี่เบนแต่งให้
ทำแล้วเดี๋ยวจะลงมาให้ถ่ายใช่ไหม
พี่ชากินพีอยู่ปะคะ ทำไมไม่กินแล้วอ่ะเสียใจ ทำไมไม่กินแล้ว
พี่ชาคนกิน
พี่ชาไม่กินพี่ชากินก็บอกว่ากินดิ
เอาเอาดีๆนะเห็นหน้าหนาเลย
ชาบูนางไง